อยากให้พี่บาสให้ความเห็นเกี่ยวกับยางนะฮะ
ฮะ
เดิมใช้ยาง Primacy 4 อยู่นะครับ แล้วก็ชอบตรงนุ่มเงียบแต่ช่วงหลังๆเนี่ยขับแล้วเหมือนลื่นไม่เกาะถนน
เออ อืม
ตอนนี้ใช้ไป 44,000 กิโลเมตร อายุ 4 ปี ตรงร่องสะพานยางเริ่มแตกลายงา ยังใช้ต่อได้ไหมครับ ปกติขับในเมือง 80-110 นะฮะถ้าต้องเปลี่ยนตอนนี้ดู
อืม
2 ตัวนะครับ ระหว่าง Primacy 4 กับ Turanza 6 นะครับขนาดยางเนี่ย
ครับ
19565 R15 ใส่เอาติดหน้าแบนปี 2008 อยากได้นุ่มเงียบเกาะถนนมีความทนทานรีดน้ำดี
อื ม ครับ
ช่วงนี้โปร 8.8 นะครับ
อ่า
ข้ามมาแล้วนะฮะ Turanza 6 นะครับ 4 เส้น
ทันอยู่
11,660 บาทนะครับ Primacy 4 ไซส์นี้มีแต่ราคาเต็มนะครับ 16,200 บาท ควรไปตัวไหนดีครับ
รอก่อนเลย
ปรทางโตโยต้าแจ้งข้อมูลเรื่องฟองน้ำใต้ท้องรถ Fortuner ที่ทำให้เกิดสนิมกลับมาบ้างไหมครับ
ไม่มีเนาะเรื่องสนิมของไม่มีเราแจ้งกลับมา
เงียบกริบเขาไม่ได้ตอบอะไรกลับมาต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่ะทีนี้เรื่องยางนะครับถ้ามีโปรขนาดนี้แม่จะช้าอยู่ใหญ่ไป
อืม
Turanza 6สิครับ แล้วถ้าเป็นไม่ได้ผมว่าก็เปลี่ยนเลยก็ดีเพราะอะไรรู้ป่ะช่วงนี้ฝนตก
อืม
อืม
บ่อยคุณเปลี่ยนมาเสร็จปุ๊บคุณได้ลองเลย
อืม
happy ไม่
อืม
happy รีวิวได้เลยแล้วก็ได้โปร 8/8 ด้วยนึก
ใช้ทันก่อนไปเที่ยวสิ้นปีด้วย
ไม่แพงนะเนี่ย 11,660 บาท
อืม
อืม
ราคาก็ไล่ๆกับตอนที่ผมเปลี่ยน T005A ตอนใช้ FD อ่ะ
คือจริงๆอ่ะราคาที่
อืม
เออ
ผมเคยถาม Bridgestone เนี่ย Turanza T005A กับ
เออ
Turanza 6 ท่านไซส์เดียวกันเนี่ย
อืม
เขาจะวางราคาไว้เท่ากัน
นั่นไง
แต่คุณได้ยางซีรีส์ที่มันใหม่กว่า
อืม
น่ะ
เพราะนั้นก็ choice นี้ไป
นี่ขนาดนี้เลย
Turanza 6 เลย
ขนาดนี้เลย
อืม
ไป Turanza 6 เลย
เออ
อืม